แม่นอีหลีล่ะ เอาฝากเนี่ย ฝากคุก โอ้
ยังระบาดนี่ทั้งนี้มีครูทั้งนั้นก็เอาครูมานำบาด
วาย
เดี๋ยวเทียได้หาได้สิบซะแล้ว
หาได้หาได้สิบ
ขอดาวล้านดวงนะคะลูก
ผู้ใดบ่ส่งให้แล้วหรอบ้างเด้อจะไปกัดข้อเด้ ว้าย ว่าแม่ลิงเขาพอยุเขาได้นี่
ไม่ยังสัตว์
กระเทย
เอากระเทยโอ้ยกระเทยกับผู้ให้ปานนี่ที่สัน
เอ้าบ่ผู้ให้เลยน้องว่าชอบผู้ให้ก็ปล่อยกับมีตัว ถึงว่าว่าอีหยัง
เดี๋ยวมาหาว่าน้องว่าพ่อมันไม่คนผู้ให้ดอกบ่มันบ้านบางอย่าง
บ่มีผู้ให้ที่ไหน เท่าพ่อเกิดบ้านกับมีตัวเราเนี่ยกระเทยอยู่
อยู่ว่าบางอย่างเนี่ย
ฮะ
อยู่ว่าบางอย่างเนี่ย อันอุ้ย
ไม่หยัง
อันนี้ไม่หยังเนี่ย
ท้อง
พ่อพ่อมันจะอยู่สูงป่านนั้น
ท้องแรกท้องแรกมันอยู่สูงซะแล้ว
โอ้ท้องแรกมันแรกขึ้นมาหาหัวใจ
จ้า
มือหนาหารถมึงก็ใส่ข้อเด้อ
ฮะ
บอกว่าท้องอยู่ข้อ
ว้ายไม่ได้ไปต่อก็สิหายใจอิ่มตี
อันนี้ไม่คู่ยัง
ฮะ
คู่ยัง
คู่ยังกับยักษ์สอ สอได้สอนี่โอ้ย มาจะใส่น้ำตบปากมันจะบาดได้เป็นยัง
มันว่ามันเป็นเดือนดี
มันสูงแท้พอเอ้ยพอ
ไม่ยัง
ลูกแล้วท้องบ่มีพอ
ท้องไม่พอ
เออ
เอาความมันท้องกับอ้วน พูดกับอ้วนแม่
บ่กล้าท้องดอก
ไปยังไง
เออตะบาตะบาผู้ใหญ่บ้านบ้านนี้เสียวข่อยบ่เหอ
ผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ว้ายผู้ใหญ่บ้านบ้านที่ผมบอกมึงดอก
บ้าจังไหนแล้วได้ข่อยสองเทียพุ่น
ผู้ใหญ่บ้านบ้านนี่
เออพ่อใหญ่ประยุทธ์น่ะเนี่ย
ผู้ใหญ่ประยุทธ์ เออ ไปเฮ็ดจังไหนได้ใช่
มันยังแม่พวกไปแค่ เออ ช่วงพักช่วงแน่แต่บุ พอเอ้ยพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยัง
อันน้ำก้นมันยังไม่มาสิ
โอ้ยแม่ไม่มาเลย กระเทยกันนี่แหละ
โอ้ติ
โอ้เพื่อนสาวตัวนี้ไปใช้เราใหญ่อู้เจ็บปวดตาย
เราทำมาหากินทำความสะอาดแห่งบ้านเมือง
พอเอ้ยพอข่อยใกล้สิออกลูกอ่ะพอ
ออกลูกเฮ็ดจังไหนละบาด
เอาใกล้ออกลูกบ่มีเงินแสลงข่อยสิช่วยเจ้าต้มคน สิพาเจ้าตัวคน
เออว้ายตัวคนต้มคนนี่มันเป็นสิ่งบ่ดีบาป
บ่ดีจังไหนบ่ดีจังไหน
มันเป็นบาปเป็นกรรมตัวอยู่ดีๆไปหาตัว
บ่เป็นบาปเป็นกรรมดอกเขาพาเห็นอยู่หั่นน่ะเจ้าเห็นบ่
เฮ็ดอยู่ใส่
เอาก็มีให้เบิ่งอยู่นั่นล่ะ
ที่
แต่บ่เคยเบิ่งโทรทัศน์จักเที่ยที่เขาตัวเขาต้มคนน่ะ
บ่ได้เบิ่งตาเถื่อโทรทัศน์
สิพาเจ้าตัวคน ตัวคนให้มาซื้อ
ซื้อ
ให้มาเอ้าให้มาซื้อตัวเครื่องบินเฮา
มีเครื่องบิน
เอ้ยมีเครื่องบินตัวมาไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้พอเอ้ย
โอ้สิจับทั่ว
เออทีละหมื่นสองหมื่นสามเขาก็ได้เงินเป็นแสน
เออ
เดี๋ยวจะแบบว่าตัวเขาจะมีเครื่องบินหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขันตัวในเงินในท้อง
ฮะ
พอกี่ตัวน้ำอยู่
เออจะต้องซอยข่อยเด้เดี๋ยวจะปากเอาเครื่องบินออกมาก่อนพร้อมจะไปคือ
เอาเครื่องบินมา
อ้าวประมาณแล้ว
ใส่เครื่องบิน
เอามาทำไม
โอ้ยเครื่องบิน
เห็นบ่คือบ่จะว่า
เฮ้ยไม่บังก็ได้ไหม คือบ่คือกับมึง
เห็นบ่ จอดีดี
เออ เดี๋ยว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 
ไม่หยัง
มานี่มานี่มานี่
ไม่หยัง
มาพี่ก่อน เอออันนี้มองมองโซเฟอร์เขามันมาเนี่ย
เมน
โอ้คือเครื่องบินคือเครื่องบิน
คือบอจะเบิ่งเลย
คือแต่ว่าทั้งนี้เนี่ย
เป็นหยัง
เอาทั้งนี้มันคือเครื่องอะไร
โอ้ก็อย่าไปเบิ่งทางหลังยังว่าตัวคน
เอากลัวมันเลือดดำน้ำ
โอ้ยบ้าไม่ตายอีกหาหมองเขาคุกเนี่ยนะ
โอ้
โอ้ยเสียงเครื่องบินมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ เห็นไหมปืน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 ตั้งแต่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
อ่านมาอ่านมา
แต่แต่แอร์ไลน์
เอ้า สายการบินแต่แต่
เออ สายการบินแต่แต่แอร์ไลน์
อืม
แม้เครื่องจะสั่นคุณไม่ได้ตายคนเดียวค่ะ
รับรองว่าคุณตายยกลำ
แน่นอนเลยเนี่ยฝรั่งบานีกล้าถือน้ำข่อยบ่บู
อ้าว
เอาพอเอ้ยพอขายตั๋วเรียบร้อยแล้วดิ
ฮะ
ขายตั๋วเรียบร้อยแล้ว
ที่
เออบ่ขอเชิญผู้โดยสารก่อน
เออ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้แต่แต่แอร์ไลน์พร้อมให้บริการแล้วค่ะ
อ๋อ
ขอเชิญผู้โดยสารโอ้ยประกาศจบก่อน ขอเชิญผู้โดยสารออกมาค่ะ
โอ้ให้ผู้โดยสารมาเอาทุก
มาค่ะนายเชิญครับ
นั่นมาแล้วพอมาแล้ว
โอ้
ไปซื้อหมากในตลาดจะได้จังถามหาพญายงกูเขาบอกน้ำไปเบิ่งเนาะ
เป็นอย่างเราถามหาเหตุอย่างนี้
โอ้
คุณยายมัด
โอ้ เสือเสือเสือมันเถ่าอยู่ดอกเถ่าอยู่
เห็นบอเสียข่อยบอเสียข่อยบอ
โอ้
เสียข่อยไป
หัวขาว หัวขาวตุนพูนกลัวมันดอกไฟมึงเลย
เออ
ปาดไม่ยังอ่าน
ฮะ
ได้ยัง
เอาสายการบินเข้ามีการ ตรวจวัดไข้ก่อนจะขึ้นเครื่องบิน
โอ
รักษาโควิด
้ สแกนซะก่อน
สแกนโควิดสก่อน
เออดีดี
เออ สแกนโควิด
เราคนไทยอย่าประมาทอย่ากาดตก
คุณยาย คุณยายคะ
เออ
คุณยายเอา
เอา
เราคือสั่นหัวมองเราคือบอกน้ำข่อย
การสั้นหัวนี่คือผู้เฒ่า
โอ้
เขาต้องถามถามไหมถามไหม
คุณพี่ คุณพี่จังหวัดอะไรคะ
อ๋อ
มีซีเรียโลด
เราเราคือทางไงแก
เออ
คนทางไงแบบนี้แล้วจะแบบนี้คนหูหนวกนี่
คนหูหนวก
เออ
เห็นกันไหนสิบอกเขาเจ้าหูเรือ
บอกแห้งบอกแห้ง
ฮะ
บอกแห้งบอกแห้ง
บอกแห้งกันได้บอกแห้งบัดกับบัดได้ยิน
ฮะ
คอยบอกแห้งไปแล้วบัดได้ยิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหัวดู ยาย
นั่นเห็นบ่
เจ้าที่ไปตาย
นั่น ต้องบอกค่อยๆ
เออมันไก่มันไก่บอกแห้ง
คุณยายคร เออ
เออแบบนี้ดีอ่ะ
ได้ยินอีหลีพ่อ
เออคือคือคือ
คุณยายจะไปไหนคะ โอ้แม่ขายผักอยู่ตลาดหนองวัดช่อนี่ล่ะ
เออ มันแม่นบ่ล่ะ
ไปขายตั้งแต่เมืองอีกไม่ได้ทำ
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมทำไหมทำ
คุณยายจะไปลงไหนคะ ล้างมือก็ได้ทึ่นล้างมือก็ขาดทึ่นล่ะ
ไปอีกแล้ว
คอยก็นี่เอาเสียบคอยก็นี่
คุณยายจะไปลงไหนคะ
โอ้ยขี่เล็กหยอด
ยายสิไปลงยโสธร
เออน่ะเห็นปะ
เออยะโสธรเนี่ยจังหวัดที่บุญบั้งไฟอุ้ยไง
อ้าว บ้านบักมัมมันไหม
ฮะ
บ้านบักมัมมันไหม
บักมัม
อืม
เป็นยังเจ้าคือว่าผมมีมารยาทจากการเบ้าจาบักมัมจังในเขาเป็นดาราดังยะบักนะ
เอาไผออกโทรทัศน์เขาก็เอิ้นบักเอิ้นอีเบิดนั่นล่ะ
โอ้ย
ลองมาอีนกน้อยแง่ออกมาแม่เด็กน้อยนะฮะมันสิบอกแม่มันอีแม่อีแม่อีนกน้อย
โอ้
ตัวไผ่ตัวมันเด้อมุกเนี่ย
ยายยายคอยพ่อแล้ว อืมเขาอันอีน้อยนั่งน้อยน้อยนึงน้อยเด็กน้อยสองปีสามปีอนุบาลดึงแขนแม่มาแม่แม่แม่บักซลี่บักซลี่พะนะว่า ตกใจหมด
นั่นแหละเพราะว่าบักซลี่ซื่อๆมันบ่ต่อท้ายบอก
เอายับเป้ายับเป้าเอา
ต่อต่อต่อไทยบ้างไหน
อีแม่อีแม่บักซลี่มันคือนั่นตายแท้
ตายจะสามพันปีแล้วนี่
เขาเว้าอยู่ข่อยไปบ้างตลาดบ้างหมดแล้วเขาจะก็ถามอยู่
ถามว่า
บันไดจะสิน้ำพญโยงไปสะดี
เอาผิดใจกันแล้วครับพี่โย
เอาเดี๋ยวยับเป้าพอตรวจก่อนตรวจก่อน
เออตอนวัดวัดไข้หน่อยวัดไข้
ไม่พบสมองมาสั่น
โอ้ย
คนอย่างบ่มีหัวสมอง
คนมันต้องมีสมอง
คุณยายคะเออ
ขึ้นนั่งเครื่องค่ะ
ไปได้แล้ววะละ
จ้า
เชิญเชิญนั่งเครื่อง
ขันมีแบบนี้สิบคนจะข่อยเมียแน่นอนเลย
เออ
เอาจะผู้โดยสารต่อไปค่ะ
นั่งข้างหน้าเลย
นับตั้งแต่วันนี้จะเลิกเป็นกะหรี่แล้วเพราะว่าเป็นกะหรี่กินต้มเป็ดต้มไก่ก็บ่ได้กินได้แต่ข้าวเกียร์กินได้แต่ข้าวเกียร์
โอ้ย
เก๊กเก๊กแม่ไม่ยังกินเขาโอ้ยเกียร์ โอ้ย
โอ้แล้วก็แต่งตัวสวย
เป็นคุณนายก็พอ
คุณนาย
อุ้ยคุณนายค่ะขอบัตรไข่ก้อนขึ้นเครื่องเลยเด้อค่ะ
เมื่อวานนี่พอฝรั่งฉันน่ะนะพาฉันไปเที่ยวอุดรไปซื้อเสื้อผ้าเบอร์สี่ แสนหาแสนกันยังว่ายังว่า
โอ้คนมีเงินคนมีเงิน
ขอตรวจไข่ก้อนค่ะ
เมื่อก้อนนี่คือกัน ไปเบิ่งบักไฟพญานาค ใส่เงินเลย เป็นฟอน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 ว่านเลยนะพ่อมันเงินก็ได้
โอ้ย ไปนะ หัวร้อยพ่อหัวร้อยแม่ตี ร้อยไปดิมันนั่งหาแตกถึงก็มันนั่งตายที่เพี้ยนคุณ มันสูญค่ะแท้
เออ
ขอเชิญผู้ต้องสงสัยต่อไปค่ะ
ผู้โดยสารคนต่อไปนะครับ
พอไอ้พอมาเป็นครู ถ้าเจ้าต้องไปทานีมูนกันนะนอนเลย
คนฮักกันฮักกันไปเลยบ่ปากัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะซื้ออย่างน้องค่ะ
เอียงก่อน
ซื้ออย่างน้องค่ะ
โอ้ซื้อแตนจ้า แตน